Honda City 1.5S ปี 2019 ครับ ราคาถูกมาก ๆ นะฮะ 438,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น 1.0 เทอร์โบนะครับ เรียกว่าโฉมใหม่เลยทีเดียวนะฮะ มาด้วยไฟหน้าโฉบเฉี่ยวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daylight สวยงามแล้วก็ดูเท่มาก ๆ เลยนะครับผม อ่ะกระจังหน้าโครเมียมครับตัดด้วยสีขาวดูดีดูเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ คันนี้ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ นะรถเราได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจาก Good Inspection นะครับผม by ธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB นั่นเองนะครับและการตรวจสอบคุณภาพนะฮะกว่า 300 จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมเครื่อง 1.5 iVTEC นะครับผมนะให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ต้องบอกว่า Honda เนี่ยเป็นแบรนด์ยอดนิยมกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ยางใหม่นะครับ ยาง Firestone นะครับ R15 นะครับผมนี่ยาง Firestone R15 นะครับ ยางล้อนะฮะยังใหม่อยู่เลยนะครับผมนะพร้อมใช้งานมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ พาไปดูภายในด้วยกันนะฮะ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับภายใน
สอบละ 380 บาทครับการปรับปรุงดินพญาจอบนะครับ
นะ
ห้องพื้นเลยครับกระสอบละ1 ไร่
นี่เลย
แล้วก็ช่วงจะเอา
ภายในสะอาดนะครับ โฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียว
รับร่วงเนี่ยนะครับ สารปรับปรุงดินพญาจอบ2กระสอบผสมกับปุ๋ยเคมีสูตรนักทาย 1 กระสอบว่านได้ 3ถึง 4 ไร่
เพดานต่างๆสะอาดครับภายในสะอาด ต้องบอกว่าคันนี้นะมาล้างขายเลยนะครับ
ว่านได้3 ถึง4 ไร่ครับฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลย มาเนี่ยล้างขายเลยทีเดียวนะครับผม
ห้องพื้น 1กระสอบต่อ1ไร่นะครับห้องพื้น
รับประกันคุณภาพรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะ
เป็นการปรับปรุงดินนะครับ เหตุผลของมันก็คือเป็นการปรับปรุงดิน
วิ่งคันนี้ด้วยแล้วนะครับ ใสๆเลยนะฮะ
ให้ดินมีความเป็นกลางให้ดินร่วนซุย
รับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุครับ ตะเข็บเดิม
บัดนี้ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ
น็อตไม่มีขยับนะครับ
ย่ามสิรับล่วงนี่ครับ
เรากล้าการันตีคุณภาพนะฮะ
สารปรับปรุงดินพญาจอบ 2 กระสอบ
แล้วก็ราคาที่ถูกนะครับ
ผสมกับปุ๋ยเคมี1 กระสอบ
นี่ วางใจในเราได้เลยนะครับผม
ว่านได้3 ถึง4ไร่
มาเดี๋ยวพามาดู
ขันผู้ใดหลายหลายไร่
พามาเล่นข้างในด้วยกันนะครับ
เข้ากับเพิ่มอัตราส่วนไปเนาะ
สตาร์ทดูกันครับ
ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน
คันนี้นะเลขไมล์55,000 กิโลเมตรนะครับ
วานมันจังบ่เมื่อยเลยว่าน
กับ Honda City คันนี้นะครับ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ปี 2019 นะครับ 50,000 โลนะ มีระบบ Econ นะครับ ปรับกระจกขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับผมนะ นำมาด้วยหน้าจอวิทยุ FM AM นะเดี๋ยวมาดูครับว่ามีโหมดอะไรบ้าง AM FM Bluetooth ก็มีนะครับ AUX นะฮะ FM นะ AM นะ Bluetooth นะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี USB นะครับให้เราด้วยนะ แล้วก็แอร์นะครับเป็นระบบออโต้นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ระบบมือหมุนนะฮะยังเป็นตัว S อยู่นะเป็นระบบมือหมุนอยู่นะครับผมนะ มีไฟ power outlet นะครับ 12 โวลต์นะครับ มีช่องวางแก้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติอันนี้เดี๋ยวสาหาใส่ให้นะครับ ต้องสั่งศูนย์นะฮะ ไม่รู้ใครแกะเล่นนะครับ นี่เกียร์อัตโนมัตินะครับผมนะ มีที่วางของที่วางแก้วด้านหลังนะครับ เบาะผ้านะฮะ เบาะผ้านะครับนี่สวยเลย ทีเดียวนะครับ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะตรงนี้นะ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่แอร์แบ็ก2ลูกนะครับฝั่งคนนั่ง แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมนะก็พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะ นี่สวยงามสวยสวยเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็หน้าปัดตรงนี้นะครับ ก็มีเรียกว่าบอกนะครับว่าอยู่เกียร์อะไรอยู่นะครับนี่ก็สบายนะครับ เพราะว่าหลายๆรุ่นไม่มีเนาะไม่มีบอกนะครับไม่มีบอกคันนี้มีบอกมาด้วยนะครับ โอเค นะกระจกข้างยังพับไม่ได้นะครับ เป็นตัว S นะครับพวงมาลัยก็สวยนะฮะไม่มีถลอกรอยลอกต่างๆนะครับพวงมาลัยสวยเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้ล้างขายเลยนะครับ ล้างขายเลยนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ มีลำโพงถึง ลำโพงหน้า2ลำโพงหลัง2แล้วก็ลำโพงเล็กอีก2นะครับ ทั้ง2ด้านนะฮะลำโพงเล็กอีก2นะครับ คุณภาพเสียงก็โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันไปฟังกันนะครับ FM
คาน ก็จักสิไปปองใดแล้ววะ
นี่ เสียงเบสตึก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 กันเลยทีเดียวนะครับ
เพราะรถก็สิบ่มีติแล้ว
นะ นะครับแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรด้วยกันนะครับ คันนี้รับประกันนะสวยเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับผม การันตีนะครับรถสวยมาตรฐานคุณภาพ โดยพงนิเวศนะครับ ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะครับ ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีเลย นะ มาดูห้องเครื่องมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ โอเค มาดูน็อตตรงฝากระโปรงกันก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ไม่มีรอยขันนะครับ ไม่มีรอยขันนะครับนี่ สวยเดิมครับ ต่างๆมาซูมกันใกล้ๆ ดูหัวน็อตกันใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องไปด้วย นะครับ ต้องบอกว่าทางเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็พร้อมส่งรถให้ถึงที่นะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับ ABS นี้เป็น ABS นะครับ เครื่องยนต์ใหม่สะอาดนะครับ เดินดีนะครับ เดินเรียบนะครับ มีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับ 6 เดือน 20,000 กิโลเมตรให้ด้วยนะ รับประกันว่าเครื่องท่านเกียร์ท่านไม่พังแน่นอนนะครับผม สนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับ 0614744451 นะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ RZ444 ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ท่านที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ